มาชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดปิดฤดูกาลครับ ที่สนามยิมเนเซียมชั้น สิบสอง มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้านะครับ เจ้าถิ่นครับเกษมบัณฑิต เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับนนทบุรีฟุตซอลคลับครับ มีลุ้นทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับในนัดสุดท้าย จังหวะนี้ครับได้ลุยขึ้นมาครับนนทบุรีอันตูเนสยิงเข้าไปติดเซฟซ้ำอีกทีหนึ่งหลุดกรอบครับ จังหวะได้บอลตรงกลางครับลุยเข้ามาแล้วซัดด้วยขวาครับไปติดเซฟของภัคพล ซ้ำอีกทีหนึ่งนี่ไม่เข้าครับ จังหวะนี้ณัฐวัฒน์ครับ ไป ตัดบอลมาแล้วก็กีรติครับไหลคืนให้มากพันธ์ยิงเข้าไปก่อนนะครับจังหวะนี้ ดู ตอนแรกนี่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเป็นลูกฟาวล์ครับ แล้วก็ยิงเข้าไปได้ครับทางเกษมบัณฑิต แต่ว่าจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินไปเช็ค วี เอส นะครับ แล้วก็ให้เป็นจังหวะฟาวล์ก่อนครับจังหวะนี้ของณัฐวัฒน์นะครับ เกษมบัณฑิตเนี่ยไม่ได้ประตูครับ แต่ในขณะเดียวกันพอไปเช็ค วี เอส ครับแล้วก็ให้เป็นลูกฟาวล์นี่เป็นฟาวล์ครั้งที่หกพอดีครับของทางเกษมบัณฑิต เสียจุดโทษจุดที่สองครับจากที่จะได้ประตูขึ้นนำ มาโดนจุดโทษจุดที่สองครับแล้วก็เป็นเคลตันอันตูเนสครับยิงเข้าไปลูกนี้ ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับนาทีสิบห้า ตอนแรกจังหวะยิงก็มีแหม มองไปที่ข้างสนามนิดหนึ่งครับแล้วก็ยิงเข้าไปมีการประท้วงอยู่นานเลยนะครับหลังจากยิงเข้าไปได้แต่ว่าสุดท้ายก็ผู้ตัดสินให้เป็นประตูครับกับทางนนทบุรี แล้วก่อนจบครึ่งแรกครับเกือบได้ลูกที่สองครับจังหวะสกัดผิดเหลี่ยมของอนาวินามิครับ เกือบเข้าประตูตัวเองแต่ว่ายังดีครับภัคพลยังเซฟไว้ได้ อันนี้ช่วงท้ายครับโกเมนโดได้ยิงเข้าไปตรงตัว มีโอกาสจะตามตีเสมอนะครับ แล้วครึ่งหลังครับกลับมาเล่นจังหวะนี้เกือบได้เหมือนกันครับเกษมบัณฑิตลวนโกเมสปาดเข้ามาครับยังโดนสกัดไว้ก่อน แล้วจังหวะนี้พีรพัฒน์ครับเปิดเข้าไป ไปชนกันครับจังหวะสุดท้ายไม่ได้ประตู บอลจากตรงกลางสนามนะครับ จ่อๆเลยครับแต่ว่าไปชนเสา แล้วอันตูเนสยิงไกลครับติดเซฟภัคพล ซัดลูกนี้ครับก็ยังเซฟไว้ได้ แล้วจังหวะนี้ลุยขึ้นมาอนาวินปาดเข้าไปตรงกลางครับ ลอดขามนมนัสมาแล้วครับแต่ว่ายังมีตัวมาสกัดไว้ได้ แล้วจังหวะนี้ไปโดนดึงล้มลงไปนะครับทางลวนโกเมสครับ ได้ฟาวล์ครับทางเกษมบัณฑิตแล้วเป็นจุดโทษจุดที่สองของเจ้าถิ่น แต่ว่ากีรติครับไปยิงติดเซฟของบนมนัส ไม่ได้ประตูตีเสมอครับ จังหวะลุยมาของณัฐวัฒน์ชูทัพครับแล้วเปิดไปตรงกลางสกัดกันไม่ดีแล้วก็ยิงเข้าไปครับ โอ้สรายุทธศรีสะอาดครับซัดด้วยซ้าย ดูจังหวะลุยของณัฐวัฒน์ชูทัพครับเปิดเข้าไปสกัดกันไม่ดีแล้วเข้า เข้าทางปืนพอดีครับซัดด้วยซ้ายเต็มข้อเลย ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับนาทียี่สิบห้าครับสรายุทธศรีสะอาด จังหวะนี้ได้ยิงไกลครับก็ยังติด เกมเหลือในช่วงสองนาทีสุดท้ายครับ แล้วดูจังหวะนี้ลุยขึ้นมาครับณัฐวัฒน์ชูทัพปาดเข้ามามากกระพันครับยิงเล่นทางเข้าไปครับ ดูครับต้องชมจังหวะลุยครับณัฐวัฒน์แล้วปาดมานี่โล่งๆเลยครับ ยิงเล่นทางเข้าไปอย่างสวยงามครับมากพันธ์แฉพิมายนาทีสี่สิบครับนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับทางเกษมบัณฑิต เอฟ ซี แฟนๆนี่สะใจเลยครับ ก็เวลาที่เหลือทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ครับจบเกมเกษมบัณฑิตเจ้าถิ่นครับปิดฤดูกาลด้วยการเปิดบ้านเอาชนะนนทบุรีไปสองประตูต่อหนึ่ง วันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับผมสุวิทย์วันต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ